สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาทุกท่านไปกราบนมัสการพระธาตุที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานกันนะครับ โดยเราได้รวบรวมสิบพระธาตุศักดิ์สิทธิ์แดนอีสาน เพื่อให้ทุกท่านไปกราบนมัสการกันนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่ามีพระธาตุอะไรบ้าง หนึ่ง พระมหาธาตุแก่นนครจังหวัดขอนแก่น วัดพระมหาธาตุแก่นนคร เป็นวัดเก่าแก่ของเมืองขอนแก่น มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ขณะที่พระมหาธาตุแก่นนคร เพิ่งสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี มีความสวยงามอย่างยิ่ง ด้วยความสูงถึง แปดสิบ เมตร สามารถเยี่ยมชมภายในพระมหาธาตุแก่นนครได้ทั้ง เก้า ชั้น โดยชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่สามารถเดินขึ้นไปกราบไหว้ขอพรได้ สามารถมองเห็นวิวบึงแก่นนคร และตัวเมืองขอนแก่นได้ สามร้อยหกสิบ องศา สอง พระธาตุขามแก่น จังหวัดขอนแก่น พระธาตุขามแก่น เป็นปูชนียสถานของจังหวัดขอนแก่น โดยบ้านขามนั้นเคยเป็นเมืองมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นเวลาประมาณ สองพัน ปี ตั้งแต่พุทธศักราช ห้าร้อย ต่อมาเจ้าเมืองสุวรรณภูมิชื่อเพียเมืองแพน ปัจจุบันคือเมืองร้อยเอ็ด ได้มาตั้งเมืองขามแก่นที่บ้านขาม ในพุทธศตวรรษที่ ห้า นั่นเอง สาม พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้ของเมืองมหาสารคาม เคยเป็นที่ตั้งของนครจำปาสีมาก่อน มีการขุดพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โบราณคดีที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ขุดค้นพบโบราณวัตถุต่างๆมากมาย ที่สำคัญคือ มีการขุดพบสถูปบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ บรรจุในตลับทองคำ เงินและสำริด ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า เก่าแก่สมัยทวาราวดี ในการนี้ทางรัฐบาลจึงอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างพระธาตุนาดูนขึ้นในเนื้อที่ เก้าร้อยสอง ไร่ โดยบริเวณรอบๆจะมีพิพิธภัณฑ์ทางศาสนาและวัฒนธรรม สวนรุกขชาติ สวนสมุนไพร ซึ่งตกแต่งให้เป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา สี่ พระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ พระธาตุยาคูหรือพระธาตุใหญ่ เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่พบในเขตกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่มีการขุดค้นพบหลักฐานต่างๆมากมาย พระธาตุยาคู เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดของกาฬสินธุ์ ภายในของพระธาตุองค์นี้ ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีอัฐิของพระเถระที่ชาวเมืองเคารพนับถือบรรจุอยู่ ส่วนฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมย่อมุม ประดับด้วยปูนปั้น มีบันไดทางขึ้นสี่ทิศ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยทวาราวดี ถัดขึ้นมาเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม ซึ่งเป็นรูปแบบเจดีย์ในสมัยอยุธยา ส่วนองค์ระฆังและส่วนยอด เป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ จากลักษณะดังกล่าวขององค์พระธาตุที่ผสานรูปแบบการก่อสร้างไว้ถึงสามสมัยด้วยกัน ห้า พระมหาเจดีย์ชัยมงคล จังหวัดร้อยเอ็ด พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ออกแบบโดยกรมศิลปากร เป็นสีขาวตกแต่งลวดลายตระการตา ด้วยสีทองเหลืองอร่าม รายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กทั้งแปดทิศ สร้างในเนื้อที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ไร่ กว้าง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร ยาว หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร และความสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร โดยมีให้ชมทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกัน ชั้นที่หนึ่ง เป็นห้องโถงกว้างใหญ่โออา ผนังจารึก นามฐานาธิบดีต่างๆ ชั้นที่สองเป็นห้องโถงโออา ผนังติดตั้ง รูปพระพุทธประวัติ ลวดลายไทยวิจิตรพิสดาร ชั้นที่สาม เป็นที่ประดิษฐานรูปพระนาจารย์ ปราชญ์อีสานในอดีต เป็นรูปเหมือนสลักหินอ่อน ชั้นที่สี่ จัดเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงวัดวาอาราม หลวงปู่ศรี และชั้นที่ห้า บันไดเวียน หนึ่งร้อยสิบเก้า ขั้น เป็นห้องโถงรูประฆังแปดเหลี่ยม บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หก วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม พระธาตุพนม สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพศแปด ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรือง ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้า ตั้งตระหง่านอยู่ริมโขง ปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวลาวเป็นอย่างยิ่ง เจ็ด พระธาตุศรีสองรักจังหวัดเลย ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นเจดีย์รูปทรงสันฐานคล้ายพระธาตุพนม สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสาม เป็นการสร้างร่วมกันระหว่างไทยลาว เพื่อยืนยันเป็นประจักษ์พยานต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านพี่เมืองน้องไทยและลาวนั่นเอง แปด พระธาตุท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม พระธาตุท่าอุเทน เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทรงสี่เหลี่ยม จำลองแบบมาจากพระธาตุพนม ภายในบรรจุพระพุทธสารีริกธาตุ ซึ่งองค์พระธาตุมีลักษณะสวยงามจำลองมาจากพระธาตุพนม แต่มีขนาดเล็กกว่า ภายในบรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูป และเครื่องกกุตภัณฑ์ของเจ้าพระยาและเจ้าเมืองสมัยก่อน เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มากราบไหว้จะมีเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาผ่องใส เป็นที่เลื่อมใสของผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก เก้า พระธาตุนคร จังหวัดนครพนม พระธาตุนครวัดมิ่งเมือง หรือวัดพระธาตุในปัจจุบัน ลักษณะของพระธาตุนครนั้นมีรูปร่างตามแบบพระธาตุพนมองค์เดิม ภายในองค์พระธาตุเจดีย์บรรจุพระอรหันต์สารีริกธาตุพร้อมกับองค์พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน บรรจุพระอบไม้จันแดง และของมีค่าต่างๆมากมาย นับได้ว่าเป็นโบราณสถานและสถานที่ที่ควรค่าแก่การมาสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง สิบ พระธาตุศรีคูณจังหวัดนครพนม พระธาตุศรีคูณนั้นมีลักษณะคล้ายพระธาตุพนม ต่างกันที่ชั้นหนึ่งมีสองตอน เป็นรูปสี่เหลี่ยมประดับลวดลายปูนปั้น ชั้นที่สองสั้นกว่าพระธาตุพนม ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอรหันตสารีริกธาตุของโมคคัลลานะ พระสารีบุตร และพระอัครสาวกซ้ายขวาของพระพุทธเจ้า และพระสังกัจจาย นับว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งนะครับสำหรับพระธาตุนครจังหวัดนครพนม วัดมิ่งเมืองหรือวัดพระธาตุในปัจจุบันนั่นเอง ถ้าใครผ่านมาที่ภาคอีสาน อย่าลืมแวะมาสักการะที่วัดพระธาตุนครกันนะครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอีสาน ที่ทางแอดได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ถ้าหากทุกท่านมีโอกาสมาทางภาคอีสาน อย่าลืมแวะมากราบนมัสการกันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของท่านและครอบครัว ขอขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยทัวริสต์ไทยแลนด์ อีสานทัวริสต์ไทยแลนด์ วัดหนองแวง ททท สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ